สัปดาห์นี้พี่ลูกชิ้นพาน้องกับหลานๆมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิมากันแบบสามวันสามคืนเลย ออกเดินทางจากบ้านมาประมาณเจ็ดโมงเช้าระยะเวลาในการเดินทางจากอ่างทองไปชัยภูมิเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง และครั้งนี้น้องวายุตามมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ไม่มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ น้องวายุสัญญาว่าจะไม่ร้องไห้แล้วก็ไม่งอแงไม่แน่ใจว่าจะเชื่อถือได้ไหม ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดชัยภูมิแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีเดี๋ยวแวะกินอาหารกลางวันกันที่ร้านลาบยะโสโกเวียนร้านนี้พี่ลูกชิ้นกับพี่เอ็มเคยกินแล้วนะคะ
ร้าน
อร่อยก็เลยอยากให้น้องกับหลานได้กินบ้างเป็นอาหารอีสานรสชาติแบบต้นตำรับไม่แน่ใจว่าทุกคนจะชอบกันไหมแต่ว่าพี่ลูกชิ้นเนี่ยก็คือชอบมาก เวลามาจังหวัดชัยภูมิเนี่ยจะมีร้านอาหารอีสานประจำอยู่ประมาณ สองถึงสาม ร้าน เวลามาทีไรเนี่ยก็คือจะกินตลอด ก็จะมีร้านลาบยโสโกเวียนร้านนี้ ร้านชัยลาบก้อยที่อยู่แถวๆบ้านพี่เอ็มแล้วก็จะมีร้านพี่แหม่มบ้านหนองผักชี ใครมีร้านอาหารอีสานเด็ดๆที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะได้ไปชิมสำหรับเมนูที่สั่งมาวันนี้ก็จะมีน้ำตกหมูลาบหมูแกงอ่อมตำปูปลาร้าตำถั่วแล้วก็จะมีลาวนมย่างอันนี้อร่อยก่อนไม่เคยกินลาวนมย่างเลยแต่พี่เอ็มบอกว่าอร่อยนะคะพอพี่ลูกชิ้นได้ชิมเท่านั้นแหละก็คือติดใจลืมถามทางร้านนะคะ
สำ เมื่อ
ว่าคือนมหมูหรือว่านมวัวที่เอามาย่างให้เรากินถามพี่เอ็มเขาก็ไม่รู้ เมนูที่พี่ลูกชิ้นชอบที่สุดของร้านนี้ก็คือก้อยคั่วนะคะเขาจะคั่วแล้วก็ใส่เลือดมาให้ดูหน้าตาไม่ค่อยน่ากินนะคะ
ด้วย
แต่บอกได้เลยว่าอร่อยมากชาติเขาจะเผ็ดๆเค็มๆนัวๆนะคะ
รส
แล้วก็ออกขมนิดนึงเนื้อสัตว์ที่เขาใส่ในก้อยคั่วเนี่ยก็จะมีเนื้อวัวตับวัวแล้วก็สะใบายนาง
เนื้อ
น้องกับหลานเขาจะกินอาหารอีสานรสชาติขมไม่ค่อยเป็นแต่สำหรับพี่ลูกชิ้นก็คือฝึกมานานนะคะ ถ้าไม่ขมเนี่ยไม่อร่อย รู้สึกว่าอาหารอีสานพวกก้อยแล้วก็ต้มแซ่บถ้ามันมีความขมนิดนึงเนี่ยมันจะอูมามิแล้วก็อร่อยมากขึ้นถ้าน้องกับหลานมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิบ่อยๆเนี่ยรับรองว่าต้องชอบอาหารรสชาติแบบนี้แน่นอน
ท่าน
และผักแก้มที่เราชอบที่สุดก็คือกระเทียมกลีบเล็กกับพริกกะเหรี่ยงนะคะ เอามากินคู่กับก้อยเนี่ยก็คือแซ่บมาก อิ่มแล้วซื้ออาหารไปฝากพ่อกับพี่มอนด้วย แล้วก็โทรถามพี่มอนว่าอยากกินอะไรพี่มอนอยากกินทุเรียนแวะซื้อทุเรียนที่หน้าตลาดหนองบัวใหญ่มาทีไรเนี่ยก็คือมีร้านทุเรียนขายตลอด
เราจะ
ซื้อมาให้แบบลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกเนี้ยหนักสี่โลกว่า แม่ค้าแกะเนื้อมาก็ได้เยอะพอสมควรเลย